สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่สามสิบเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสามนะครับ เมื่อวานนี้ทางตะวันตกของเมืองมันเตเลียกองกำลังทหารมินองลายร่วมกับกลุ่มปิวซอที เข้าไปตั้งฐานขุดเหมืองทองอยู่ในพื้นที่เมืองปันจินนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านตายี่ กลุ่มปกป้องประชาชนในกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นบอกกับผู้สื่อข่าวว่ากองกำลังทหารมินองลายร่วมกับปิวซอที มาขุดเหมืองทองอยู่ในพื้นที่ประมาณเดือนกว่าๆนะครับมาตั้งฐานใช้รถไมคโครบรรทุกเข้าๆออกๆอยู่ในพื้นที่อยู่ทุกวัน กองกำลังทหารมินองลายกลุ่มนี้ร่วมกับปิวซอทีมีกันเกือบหกสิบกว่านายนะครับแล้วจ้างพี่น้องชาวบ้านมาขุดทองกลุ่มปกป้องประชาชนเมื่อวานนี้วางแผนกันเข้าโจมตีในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดแต่กลุ่มปิวซอทีร่วมกับทหารมินองลายที่อยู่ในพื้นที่เสียชีวิตประมาณสี่นายด้วยกันบาดเจ็บอีกหลายนายนะครับแล้วพี่น้องชาวบ้านที่ขุดทองอยู่ก็วิ่งหนีออกไปจากพื้นที่แต่กลุ่มปกป้องประชาชนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปสองนายบาดเจ็บเกือบเจ็ดนายด้วยกันที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นหลังจากนั้นทหารมินองลายรู้ว่าสู้กับกลุ่มปกป้องประชาชนไม่ได้ต้องถอยร่นหนีออกไปจากเมืองทองแห่งนี้นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนมีกันเกือบแปดสิบกว่านายนะครับเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่แล้วเข้าไปดูฐานทัพมินองลายเอารถเมโครเอารถอะไรต่างๆมาไว้อยู่ในพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นกลุ่มน้องๆเยาวชนเอาไฟจุดเผาแคมป์อะไรต่างๆนะครับที่เป็นของพวกมินองลายที่เข้ามาขุดเบิงทองอยู่ในพื้นที่เมืองปันจินนะครับอยู่ทางตะวันตกของเมืองมันตาเลียเมืองทองนี้มีอยู่หลายพื้นที่นะครับ เมื่อก่อนจะมีพี่น้องชาวจีนเข้ามาขุดเหมืองทองอะไรต่างๆนะครับอยู่ทางตะวันตกของเมืองมันตาเลียนี้ช่วงนี้พี่น้องชาวจีนไม่กล้าเข้ามาในพื้นที่นะครับเนื่องจากกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นไม่ยอมให้พี่น้องชาวจีนร่วมกับทหารมินองลายเข้ามาขุดเหมืองทองหรือขับไล่พี่น้องชาวบ้านให้ออกไปจากพื้นที่ต่างๆนะครับเวลากองกำลังทหารมินองลายเข้ามาในพื้นที่ชอบมาทำร้ายข่มขู่ข่มเหงพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับถ้าเข้ามาดีๆหรือไม่ทำร้ายพี่น้องประชาชนกลุ่มปกป้องประชาชนก็จะไม่เข้าโจมตีนะครับเวลาเข้ามาไปจับพี่น้องประชาชนให้มาทำอาหารการกินหรือมาขุดทองให้อะไรต่างๆนะครับกองกำลังทหารมินองลายไม่ค่อยจ่ายเงินให้พี่น้องชาวบ้านนะครับข่มขู่ข่มเหงให้พี่น้องชาวบ้านทำงานให้กับพวกมันอย่างเดียวนะครับกองกำลังทหารมินองลายกลุ่มนี้ร่วมกับกลุ่มปิวซอทีพยายามจะมาขุดทองอะไรต่างๆที่พี่น้องชาวบ้านทำมาหากินกันตั้งนานนะครับแต่กองกำลังทหารมินองลาย มาแย่งงานพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ตามเมืองทองต่างๆนะครับใช้รถเมโครรถบรรทุกอะไรต่างๆแล้วไปขุดถนนหรือขับไล่พี่น้องชาวบ้านนะครับ ไม่สนใจว่าจะเป็นสวนนาพี่น้องชาวบ้านไม่สนใจว่าพี่น้องชาวบ้านจะไม่มีที่อยู่อาศัยกันเกิดขึ้นนะครับตอนนี้กลุ่มปกป้องประชาชนพยายามจะเข้าโจมตีทหารมินลายอยู่ทุกวันนะครับในพื้นที่ทางตะวันตกของเมืองมันเตเลียใกล้ๆกับหมู่บ้านปันจินนะครับนี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันกับกลุ่มปิวซอทีนะครับแต่เมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนเข้ายึดฐานหนึ่งเมืองทองทหารมินลายที่อยู่ในพื้นที่ได้อีกหนึ่งฐานนะครับพร้อมกับอาวุธอีกหลายกระบอกด้วยกันแต่กลุ่มปกป้องประชาชนไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับเอาไฟจุดเผาจนหมดแล้วออกมาจากฐานนะครับถ้าอยู่ในพื้นที่กองกำลังทหารมินลายอาจจะใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีก็เป็นได้นะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคสกายหรือตำบลสกายนะครับเมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่น ใช้โดรนเข้าโจมตีสถานีตำรวจหรือทั้งทหารที่มาตั้งอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่นะครับ กองกำลังทหารมินลายกลุ่มนี้ร่วมกับตำรวจมินลายมีกันประมาณสี่สิบกว่านายมาประจำการอยู่ในฐานนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นเมื่อวานนี้ร่วมมือกันประมาณสามกลุ่มนะครับใช้โดรนเข้าโจมตีประมาณยี่สิบกว่าลูกด้วยกันทำให้กองกำลังทหารมินลายที่ประจำการอยู่ในพื้นที่เฝ้ายามอยู่หน้าประตูเสียชีวิตไปประมาณหกนายด้วยกัน แล้วส่วนที่เหลือก็ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ แล้วพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กับสถานีตำรวจแห่งนี้ได้วิ่งหนีออกไปจากพื้นที่นะครับเนื่องจากกลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนอย่างแม่นยำนะครับแล้วไปตกใส่ในพื้นที่สถานีแห่งนี้ทำให้ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นนะครับแล้วทหารมินลายแตกตื่นกันเกิดขึ้นต้องวิ่งหนีออกจากฐานนะครับแล้วทหารมินลายกลุ่มนี้ต้องเรียกกองกำลังเสริมมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในพื้นที่ด้วยนะครับ ตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนก็พยายามทุกวิถีทางนะครับเพื่อขับไล่ทหารมินออนไลน์ออกไปจากพื้นที่แต่ทหารมินออนไลน์ก็เข้ามาอยู่ทุกวันนะครับ ขนาดน้องๆเยาวชนใช้โดรนเข้าโจมตีอยู่ทุกวันนะครับแต่กองกำลังทหารมินออนไลน์ก็ยังไม่ท้อถอยนะครับเสริมกำลังเข้ามาอยู่ทุกวันถ้าเข้ามาในพื้นที่ชอบมาจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านเดือดร้อนถ้ากลุ่มปกป้องประชาชนไม่เข้าโจมตีก็จะไม่มีใครช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆหรือตำบลสกายนะครับตอนนี้หลายพื้นที่หลายหมู่บ้านด้วยกันลุกเป็นไฟนะครับถ้าได้ยินข่าวว่ากองกำลังทหารมินออนไลน์จะเข้ามาในพื้นที่พี่น้องชาวบ้านก็หลบหนีกันทันทีนะครับเวลาพวกมินออนไลน์จับกุมได้ ส่วนมากจะไม่รอดนะครับจะใช้ปืนยิงเขาเสียชีวิตอยู่บ่อยครั้งตอนนี้เด็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่อยู่กันอย่างลำบากนะครับในพื้นที่ภาคสกายนี้กองกำลังทหารมินองไลก็เสริมกำลังเข้าไปอยู่ทุกวันนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เมืองโปหรือจังหวัดมะเกียวนะครับอยู่ทางเหนือของภาคสกาย เมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นไปลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่นะครับใกล้ๆกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง กองกำลังทหารมินองไลร่วมกับปิวซอทีก็ลาดตระเวนเช่นกันนะครับแล้วไปเผชิญหน้ากันเกิดขึ้นมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับประมาณสิบห้านาทีด้วยกันทำให้ทหารมินองไลได้รับบาดเจ็บไปหลายนายนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนได้รับบาดเจ็บเช่นกัน แต่ยังไม่ทราบว่าฝ่ายไหนเสียชีวิตเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาหกโมงเย็น ไปลาดตระเวนหรือไปเจอใส่กันนะครับที่อยู่ในเมืองโปหรือจังหวัดมะเกียวนะครับนี่ก็มีกองกำลังทหารมินองไลพร้อมกับกลุ่มปิวซอทีที่นำหน้าให้กับพวกมินองไลอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วเวลาไปเจอใส่พี่น้องชาวบ้านตามสวนตามเส้นทางต่างๆแล้วขออาหารการกินหรือเอาทรัพย์สินพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งที่สัญจรไปมานะครับตามหมู่บ้านต่างๆตอนนี้พี่น้องชาวบ้านไม่กล้าไปสวนไปนากันเนื่องจากทหารมินองไลเวลาเจอพี่น้องชาวบ้านตามเส้นทางตามป่าตามเขาก็บอกว่าพี่น้องชาวบ้านสนับสนุนกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับตอนนี้จับกลุ่มเวลาพูดไม่รู้เรื่องทหารมินองไลใช้ปืนยิงอยู่ทำให้พี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตอยู่บ่อยครั้งนะครับตอนนี้ทางเหนือของภาคสกายกองกำลังทหารมินองไลมีกันจำนวนมากนะครับเนื่องจากมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันร่วมกับกลุ่มปิวซอทีที่เป็นแนวหน้าพวกมินองไลนะครับยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ